ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง xx underscore focus นะคะ วันนี้ค่ะกัสก็จะมาสอนทำให้ตัวละครของเราใน zepeto เนี่ย มีเหล็กจัดฟันค่ะ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะไปกดตรงบวกข้างล่างกันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้สีม่วงๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดไปที่ Photo Booth ค่ะ ข้างบนเนี่ยนะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กดที่ค้นหาเลย แล้วกดอันแรกค่ะ Count of Member ให้เรากดเลขหนึ่งค่ะ Camera Shot ให้กดให้กด Close Up ค่ะ แล้วก็ Keyword ก็คือเราจะใช้เป็น Party ค่ะ แล้วก็กดไฟล์เลย เดี๋ยวก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ จริงๆ เพื่อนๆ จะใช้ตัวอื่นก็ได้นะคะ ที่มันเห็นฟันของเรานะ เห็นฟันของตัวละคร กดโดนเลยค่ะ แล้วเลือกตัวละครแล้วก็กดโดนเลย รอแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเห็นฟันใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็กดที่ background ค่ะ แล้วก็เลือก background ที่เราชอบเลย อืม ก็ว่ากันเอาตัวนี้ดีกว่า ก็กดถูกเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กด save ค่ะ อ่า save แล้ว อ่ะ กดหลายครั้งมาก อ่า อ่า ก็กดออกเลย แล้วก็ออกจากแอป zepeto ไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะไปเข้าที่แอป PicsArt ค่ะ เข้าแอป PicsArt แล้วก็กดบวกข้างล่างเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกรูปที่เราดาวน์โหลดมาค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดที่สติกเกอร์ค่ะ นี่นะ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดที่ค่ะ ก็พิมพ์ว่าเหล็กจัดฟันได้เลย นี่ก็จะมีให้เลือกนะคะ เยอะมาก ก็เลือกที่เราชอบนะคะ ให้เลือกอันบนนะ ให้เลือกอันที่มันเป็นแบบข้างบนอย่างเดียว เดี๋ยวก็เลือกเป็นตัวนี้ละกัน แล้วก็ซูมไปที่ปากของตัวละครเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำให้เหล็กจัดฟันตัวนี้ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยนะคะ เล็กให้มันเท่ากับปากค่ะ นี่นะ พอได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย เพื่อนๆก็ตกแต่งเพิ่มได้นะคะ ก็กดติ๊กถูกเลยนะ เดี๋ยวก็จะตกแต่งพวก อ่า เอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ก็จะแต่งซูมค่ะ อ่า เดี๋ยวขอดูก่อน ก็เลือกที่เราชอบเลย ค่ะทุกคน พอเราแต่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดตัวนี้ค่ะ ข้างบนนะ แล้วก็กดที่คำว่า Gallery ค่ะ แล้วก็กดออกได้เลย เราจะไปโพสที่ไหนก็ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย